สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือการขยายพันธุ์พืชนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ plant propagation นะคะ การขยายพันธุ์พืชนะคะ มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากมายเลย เพราะเป็นปัจจัย 4 ก็คือ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่มห่ม ยารักษาโรคนะคะ เมื่อจำนวนประชากรมากขึ้นนะคะ ความต้องการก็จะมากตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงจำเป็นจะต้องมีการขยายพันธุ์พืชนะคะ โดยนำความรู้เรื่องการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และแบบไม่อาศัยเพศของพืชนะคะ มาใช้เพื่อเพิ่มจำนวนของพืชนะคะ ซึ่งจะมีหลายวิธีเลย เราจึงควรเลือกวิธีที่เหมาะสมในการขยายพันธุ์ของพืชชนิดนั้นๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ การขยายพันธุ์พืชนะคะ ยังเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พืชที่หายากหรือใกล้สูญพันธุ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศกันนะคะ ก็คือการเพาะเมล็ดนะคะ การเพาะเมล็ดนะคะ เป็นการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนะคะ เป็นการขยายพันธุ์พืชโดยใช้ส่วนของเมล็ดที่เกิดจากการผสมเกสรระหว่างเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย โดยนำมาเพาะในวัสดุเพาะยกตัวอย่างเช่น ทรายหยาบ แกลบดำ ปุ๋ยคอก และดินนะคะ ข้อดีก็คือ เป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยากนะคะ ต้นทุนต่ำ ใช้เครื่องมือน้อย สามารถเก็บเมล็ดไว้ใช้ได้นานนะคะ เป็นโรคน้อยและจะมีรากที่แข็งแรงนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะ อาจมีลักษณะบางอย่างแตกต่างไปจากเดิมนะคะ การขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะคะ อย่างแรกนะคะ นักเรียนก็คือการปักชำนะคะ ในการปักชำนะคะ ก็คือเขาจะนำกิ่งใบรากนะคะ มาปักลงในพื้นที่ที่เขาเตรียมปลูกนะคะ วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีการกระตุ้นให้ส่วนที่ตัดออกมานะคะ สร้างรากเพื่อที่จะดูดน้ำและธาตุอาหารนะคะ จะมี2แบบก็คือ การปักชำกิ่งและการปักชำใบนะคะ ในการปักชำกิ่งนะคะ จะต้องมีตาด้วยนะคะ ถ้าเป็นกิ่งแก่ที่เขานิยมนำมาปักชำก็คือพวกกุหลาบวาสนา ถ้าเป็นกิ่งอ่อนก็ยกตัวอย่างเช่นฝรั่งมะนาว นักเรียนดูตามรูปนี้นะ เขาก็จะตัดกิ่งมา โดยที่เขาจะเหลือบริเวณตาของมันด้วย แล้วเอามาปักลงในพื้นที่ที่เขาเตรียมปลูกไว้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป รากก็จะงอก แล้วก็จะเจริญมาเป็นต้นใหม่นะคะ ต่อไป การปักชำใบนะคะ ก็คือจะนิยมทำกับพืชที่มีลักษณะใบที่อวบน้ำ ยกตัวอย่างเช่น ลิ้นมังกรนะคะ เขาก็จะดึงใบมาปักลงดิน บริเวณส่วนที่ปักลงดินก็จะสร้างรากขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการตอนกิ่งนะคะ วิธีนี้นะคะ เขาจะใช้การควั่นบริเวณเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารของพืชนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนเขาจะใช้ตุ้มนะคะ ตุ้มที่ทำจากขุยและกากมะพร้าวนะคะ โดยที่ตุ้มที่เขาเตรียมไว้เนี่ยจะต้องมีความชื้น และเขาก็จะเอามาห่อหุ้ม บริเวณส่วนที่เขาควั่นไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาเชือกมามัดให้แน่น เมื่อเวลาผ่านไป รากก็จะงอกบริเวณนี้ เหนือรอยควั่นเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็จะตัดชุบ เอามาปลูกกลายเป็นต้นใหม่ได้นะคะ ลักษณะพืชที่ใช้วิธีนี้ก็คือ พวกส้มโอ จำปี ชะอมค่ะ ต่อไปนะคะ การทาบกิ่งนะคะ ก็คือ การนำกิ่งของต้นพืชที่เราต้องการเพิ่มจำนวนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นพืชชนิดเดียวกันนะคะ จึงจะสามารถนำมาทาบกิ่งได้นะคะ เมื่อเนื้อเยื่อประสานกันนะคะ เราก็จะได้เป็นพืชที่มีรากที่แข็งแรงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะนิยมทำกับพืชยกตัวอย่างเช่น น้อยหน่า มะม่วง มะขามนะคะ นักเรียนดูตามรูปนี้ค่ะ เขาจะนำกิ่ง ของพืชที่ต้องการเพิ่มจำนวนมาทาบกิ่ง เมื่อเนื้อเยื่อผสานกันแล้ว มันก็จะกลายมาเป็นต้นใหม่ที่มีรากแข็งแรงนะคะ ต่อไปนะคะ การต่อกิ่ง หรือที่เราเรียกว่าการเสียบยอดนะคะ เป็นการนำกิ่งของพืชที่ต้องการขยายพันธุ์นะคะ มาเสียบบนต้นหรือกิ่งของพืชอื่นนะคะ จะนิยมทำกับพวกชวนชม ขนุน หรือเงาะนะคะ ตามรูปนี้นะคะ อันนี้เป็นกิ่งของอีกพืชหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกิ่ง โดยเขาจะตัดเป็นรูปตัว V นะคะ แล้วก็เอามาเสียบ เมื่อมันประสานกันนะคะ มันก็จะกลายมาเป็นต้นที่แข็งแรงนะคะ ต่อไปนะคะ การติดตานะคะ เป็นการนำตาของต้นที่ต้องการขยายพันธุ์นะคะ มาติดบนต้นนะคะ วิธีนี้นะคะทำให้ได้ต้นที่มีลักษณะแตกต่างไปจากเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีดอกหลายสีนะคะ อยู่บนต้นเดียวกันนะคะ จะนิยมทำกับพวกกุหลาบ เฟื่องฟ้านะคะ ตามรูปนี้เลย การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้นะคะ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี้นะคะ จะนำส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อของพืชนะคะ มาเพาะเลี้ยงบนอาหารสังเคราะห์นะคะ จะทำให้สามารถควบคุมได้ทั้งความสะอาด อุณหภูมิ แสงนะคะ และสามารถผลิตพืชได้ในปริมาณที่มากเร็ว มีความสม่ำเสมอนะคะ และได้มาตรฐานนะคะ ลักษณะของพืชที่นิยมนำมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กล้วย กล้วยไม้ ปาล์มน้ำมันนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหากันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีงานให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ โดยที่คุณครูมีตัวเลือกมาให้นักเรียนทั้งหมด 5 ตัวเลือกนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วนำหมายเลขนะคะ ที่เหมาะสมกับข้อความนั้นๆนะคะ มาใส่ได้เลยนะคะ นักเรียน ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนี้คือหมายเลข1นักเรียนก็ใส่หมายเลข1ได้เลย แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแคปกิจกรรมลองทำดูนะคะ แล้วโพสต์รูปไว้ที่ใต้โพสต์นะคะ นักเรียนสามารถทำในมือถือโดยการเติมตัวเลขหน้าข้อความได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกทำในมือถือ ให้นักเรียนลอกใส่สมุดนะคะ หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปส่งครูได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียนสวัสดี